เอาหมดเลยเอาหมดเลยยายไม่ต้องไปขายที่อื่นแล้วแล้วเดี๋ยวยายกลับบ้านไปนอนได้เลยทั้งหมดเท่าไหร่บอกผม สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทอีทแหลกนะครับวันนี้ร้านเนี้ยที่ผมพามาเนี่ยค่อนข้างลับเพราะมันเหมือนว่าผมหลุดเข้ามาตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยส่วนไหนของกรุงเทพวะตรง อ๋อส่วนในราชพฤกษ์นะครับผมแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงสวนหย่อมวัดยางผมจะพามากินร้านสเต็กถาดนะครับผมแล้วก็มีสเต็กธรรมดาด้วยแต่เริ่มต้นแค่สามสิบเก้าบาทเองถือว่าถูกมากนะฮะแต่เขาก็มีเมนูแบบเป็นสเต็กรวมจานใหญ่ๆด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญของร้านเนี้ยคือขายที่สวนหย่อมข้างวัดวันนี้พาไปดูว่าเป็นไงนะครับไปนี่เมนูเขาจะมีแบบนี้ เริ่มสามสิบเก้าบาทถูกมากนะครับไม่ได้แพงเลยมีข้าวมีสเต็กนะครับมีเบอร์เกอร์มีสลัดของทานเล่นเฟรนช์ฟรายหอมทอดไข่ดาวมีหมดนี่มี super combo ด้วยสามร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวให้พี่จัด super combo ให้หน่อยครับ
ได้ครับ
พี่ทำไมพี่มามาขายในนี้
บ้านอยู่ในข้างในเนี้ยครับ
อ๋อก็พี่เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ในนี้อย่ายุ่งอะไรพีท
ใช่
แล้ววันหนึ่งขายเป็นไงบ้างพี่โอเคไหม
ถ้าช่วงเนี้ยโอเค
ถ้าช่วงนี้โอเคแล้ว
แปลกไหมแปลกไหมว่า
เออแปลก
โควิดแต่ดันโอเค อาจจะด้วยสื่อต่างๆอะครับเริ่มเริ่มลงอาจจะด้วยชุด
ครับ อ๋อ
ชุดใหญ่อะครับ ชุด super combo อะครับ
ไม่มันไม่ได้แค่สื่อด้วยพี่เพราะว่าร้านพี่มันอยู่ในที่ที่ไม่ควรขายสเต็กแหละ
เอ่อเชื่อไหมครับตอนที่ผมขายวันแรกอะ
เออ อ่ะ
คนแถวเนี้ยดูถูกผมนะ ว่า
ดูถูกว่าอะไรครับ
ผมขายแถวเนี้ย ไม่เกินห้าจานหรอก เพราะคนแถวนี้เขาไม่กินกันสเต็กอะชื่อมันเป็นฝรั่งแต่คนแถวเนี้ยมันชุมชน
อ่า เขาเขาเลยคิดว่ามันแพงเออ
ใช่ใช่คราวนี้ผมก็เลยขายเริ่มต้นสามเก้าแต่ราคาผมมาสองคนเป็นคนประเภทชอบตะเวนกิน
ชอบตะเวนกิน
อ่า คราวนี้เราก็เลยรู้ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่
คือสามเก้าเนี่ยพี่ก็พออยู่ได้แล้วอ่าเอาเป็นว่าคนที่มากินเนี่ยครับหนึ่งประหยัดเรากินได้อิ่มนะครับแล้วก็เขาก็ได้กำไรบ้างเล็กน้อยเพราะเขาขายไม่ได้แพงนะครับ
ใช่เอาแค่พออยู่ได้ ใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยวเรารอสั่งผมเอาคอมโบเลยพี่นะจัดให้ผมหน่อยโอเคครับผม อ่าตะกี้ ระหว่างตอนที่ผมรอถ่ายครับอ่าตรงข้างหลังร้านเนี่ยเขาจะเป็นคลองมียายคนนึงอ่ะเขาเอาเรือขายไก่ย่าง
เนี่ยเสียงเนี่ย
มา ใช่เหรอ
ใช่ ยายบีบ
ไม้ละห้าบาทวันนี้เราไปเหมายายดีกว่าแล้วเราเอาไก่ย่างเนี่ยมาแจกคนแถวนี้ไหมเออยายจะได้กลับบ้านพักผ่อนเลย ไปมามายายผมขอค้ำหัวหน่อยนะยายนะ
จ้า
ยายครับปีนี้ยายอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าลูก
เจ็ดสิบห้าทำไมไม่นอนอยู่บ้าน
จ้า ยังทำไหวอยู่อ่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยก็ทนเอาค่ะ
เหนื่อยก็ทนปกติยายขายไก่เนี่ย ขายวันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ไม้
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยขายยังไงขายยังไง
ไม้ละห้าบาท
มีมีทั้งหมดกี่ไม้
ก็สี่ร้อยไม่คิดข้าวเหนียวนะหนู
ข้าวเหนียวมีเท่าไหร่ อันนี้ห้าบาทเหมือนกันหมดเนาะ
โครงอะจ้ะห้าบาท
อ๋อเอางี้ห้าบาทเหมือนกันหมดเนาะเอาหมดเลยเอาหมดเลยยายไม่ต้องไปขายที่อื่นแล้วแล้วเดี๋ยวยายกลับบ้านไปนอนได้เลยทั้งหมดเท่าไหร่บอกผมนะนะโอเคครับผม
เดี๋ยวหา
ขอบคุณ ขอบคุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ย่างก่อนแล้วยายแล้วเดี๋ยวจัดให้ผมหน่อยหกไม้ข้าวเหนียวหนึ่งหกไม้ข้าวเหนียวหนึ่งปนเอามาหลายๆชุดเลยครับผมอ่า
เอาจนหมดนะคะ
เอาจนหมดเลยเอาหมดเลยไว้ยายจะได้นั่น
เดี๋ยวขอไปย่างร่มๆก่อนนะคะ
อ่ายางลมๆยายจะได้ไม่ร้อนเด้อ
ค่ะ
ไปฮะ
ค่ะ
ไปครับผมไป มาเรียบร้อยแล้วที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมเป็นสเต็กถาดยักษ์นะครับอันนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะถาดใหญ่มากแล้วก็รองลงมาอันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็จะมีแบบเมนูข้าวด้วยนะครับอันนี้เจ๋ง มี ข้าวข้าวอย่างเงี้ยสี่เก้าห้าเก้าบาทเองถือว่าคุ้มอยู่นะนะครับ ที่สำคัญราคาถูกขอลองชิมเลยอันนี้เราสั่งให้ทีมงานกิน น้ำจิ้มแจ่วเขาให้กินกับอันนี้เป็น signature ของร้านเขาให้กินกับสันคอหมู มันดีอยู่นะ มันก็กินเพลิน รวมๆก็เหมือนร้านสเต็กที่เราเคยกินปกติสิ่งที่ดีของเขาคือมันจานใหญ่และราคาไม่แพง ถาดนี้เขาต้องกินกันกี่คนครับ
สามเก้าเก้าเนี่ยเหรอครับสี่ถึงห้าครับ
สี่ถึงห้าคนอืมคนละไม่ถึงร้อยนะ ระหว่างนี้เราก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รอยายย่าง ถามน้องๆกินไก่ไหมอ่ะ
เขาไม่มีที่วางแล้วเขาจะ
ไม่ไม่บอกยายว่าถ้าใครมาเอาก่อนหน้านี้ก็ให้เลยนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยให้ให้น้องให้
แจกให้หมดเลย
นั่นแหละแจกกันเลย
ตอนนี้ครับผมก็รอยายย่างอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวใครที่เดินมาตรงนี้ก็แจกได้เลย เอาเอาไปได้เลย โอเคครับผม
ตอนนี้ก็แจกคนละแวกนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหา คนแถวนี้ต่อ
ผมเหมาไว้ยาย เอาไปให้คนที่บ้านกินหน่อยยาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ตรงนั้นก็มีคนมาแวะเอาไก่ไปเยอะเหมือนกันนะครับก็มีพี่พี่วินมารับจ้างนะฮะ อย่างน้อยก็น่าจะได้หลายวินอยู่แน่นอน
นี่ดิเขาช่วยกัน
นี่เห็นไหมคนคนแก่ก็เอาไหมมีความสุขเลยเห็นไหมนี่ นี่
ตบมือกูอายกัน เฮ้ยตบก็เขินเลย
เราบอกก่อนสามเก้าเก้ามาเนี่ยพูดเลยคุ้มมากปริมาณอาหารนะครับราคาที่เสียไปคุณภาพสามเก้าเก้าถือว่าดีแล้วครับถ้าอยากจะมาเนี่ยอยู่วัดอะไรนะวัดท่ายาง
วัดวัดยาง
ยาง มันมีเรือไง
อ๋อ
วัดยางครับข้างวัดยางสวนหย่อมนะครับเดี๋ยวเราไปรอเอาไก่แล้วเดี๋ยวไปแจกคนแถวนี้ก่อนนะฮะถ้าใครอยากแวะมาชื่อร้าน Very Good Steak House เดี๋ยวเรา ไปดูว่ายายเสร็จยังแล้วไปคุยกับยายหน่อยแล้วก็จ่ายตังค์ยายเขานะเป็นไงหมดยังเรียบร้อยแล้วนะยายนะ ตะกี้คนมาเอาไปเยอะมั้งยัง
ก็
เยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
ดีครับวันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ยายคิดตังค์
ก็สองพันสี่ร้อยค่ะ
สองพันสี่ร้อยสองพันสี่ร้อยครับยาย
ให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ
โอ้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับยายถ้าผมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแบ่งสักใบหนึ่ง
ค่ะได้คู่ครองที่ดีนะลูกนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับยายอวยพรด้วยนะรับรองทีมงานพีแหลกเราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วนะ นะตรงนี้เดี๋ยวฝากที่ร้านสเต็กเดียว ไปเดี๋ยวเราไปคุยกับที่ร้านสเต็กอ่าใครอยากมากินสเต็กบรรยากาศที่ไม่คิดว่า เขาจะคือร้านสเต็กอะครับแวะมาได้ที่สวนหย่อมตรง ข้างๆวัดยาง
วัดยางบางจากครับ
วัดวัดยางบางจากนะครับตรงมาตรงราชพฤกษ์ก็ได้
เข้าราชพฤกษ์ซอยหกครับ
ก็แวะมาได้นะสเต็กชื่อร้าน Very Good
เวลกูสเต็กเฮาส์ฮะ
Very Good Steak House นะอยู่ข้างๆวัดเลยนะครับลองแวะมานะครับให้เยอะคุ้มถูกไม่แพงมากนะครับ
ครับ
แล้วเพราะว่าคนแถวเนี้ยมีเด็กเยอะเขาก็เลยขายราคาไม่แพง
ใช่ครับ
นะฮะฝากมาอุดหนุนหน่อยแล้วกันนะแล้วก็พี่เดี๋ยวผมฝากไก่หน่อย
ครับผม ได้ได้
ก็สมมุติว่าถ้าใครเหลือมันเหลือไม่เยอะแล้วแหละแจกไปประมาณนึงแล้วพี่
อืมอืม
ถ้าใครซื้อสเต็กพี่หรือว่าอะไรเรียบร้อย
ได้เดี๋ยวแจกให้
ใครมาแถวนี้พี่ฝากแจกเลย
เดี๋ยวแจกให้โอเค
ได้ครับผมพี่เขาก็น่ารักมากนะเพราะว่า นอกจากร้านเขาจะคนมาเรื่อยๆด้วยแบบสเต็กสเต็กถูกแล้วเขาก็ยังลดราคาให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับขอให้ขายดีขายดีได้ครับผมขอบคุณมากนะครับฝากแจกไก่ด้วยนะพี่
<chuckles> ช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกันครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ไปฮะ อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ใครที่มาแถวนี้ ราชพฤกษ์นะข้างวัดยางแวะมากินสเต็กเวลิกูดได้วันนี้ไปก่อนนะกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ